สวัสดีค่ะ มาทำกระทงใบตองกันค่ะ ก่อนอื่นเราจะเตรียมใบตองขนาดกว้าง 5 เซนติเมตรนะคะ ความยาวสุดปลายเลยค่ะ จากนั้นนะคะทำเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้ เรียบร้อยนะคะ กลับข้าง และก็พับเข้าค่ะ โดยวันนี้เราจะใช้เป็นดอกเข็มในการคั่นไว้ตรงกลางนะคะ เพื่อเสริมให้มันมีสีสันสวยงามมากยิ่งขึ้นค่ะ เรียบร้อยเราจะทำการแม็กนะคะ จากนั้นนะคะนำใบตองที่เราเตรียมเอาไว้ค่ะ เราจะใช้ความกว้าง 5 เซนติเมตรค่ะ ทำการพับลงเป็นสามเหลี่ยมนะคะ แล้วก็ยกด้านปลายแบบนี้ค่ะ ลักษณะแบบนี้นะคะ ทำแบบเดียวกันทั้งสองฝั่งเลยค่ะ หน้าตาประมาณนี้นะคะ ต่อมาที่ชั้นที่2ค่ะ พับลงนะคะ ให้เป็นสามเหลี่ยม ลดหลั่นกันลงมานะคะ แล้วก็พับยกด้านปลายนิดนึงค่ะ หน้าตาประมาณนี้นะคะ ต่อด้วยแผ่นที่3ค่ะ พับลง แล้วก็ยกด้านปลายค่ะ จากนั้นนะคะก็ทำชั้นที่4ค่ะ ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ เราจะทำทั้งหมด 5 ชั้นนะคะ โดยวิธีการทำก็คือทำเหมือนกันทุกชั้นเลยล่ะค่ะ ให้มันลดหลั่นกันลงมานะคะ อันนี้ชั้นที่4เรียบร้อย ต่อด้วยชั้นที่5 ชั้นสุดท้ายค่ะ เมื่อทำครบ 5 ชั้นแล้วนะคะ ก็ทำการแม็กค่ะ และก็นำกรรไกรมาตัดปลายให้สวยงามนะคะ เมื่อทำเรียบร้อยหน้าตาออกมาประมาณนี้นะคะ จากนั้นเราก็ทำการติดเข้ากับฐานกระทงของเราได้เลยค่ะ โดยระยะการติดเนี่ยนะคะ เราจะเว้นระยะให้พอสวยงามค่ะ ไม่ได้ติดกันแบบชิดๆเลยนะคะ เว้นระยะนิดนึงค่ะติดโดยรอบแล้วหน้าตาออกมาประมาณนี้นะคะ เว้นระยะให้พอสวยงาม ต่อมาก็ทำกลีบแบบที่2ค่ะ เตรียมใบตองขนาด5คูณ15 เซนติเมตรค่ะ เรียบร้อยนะคะ พับเป็นสามเหลี่ยมเหมือนเดิมเลยค่ะ และก็กลับข้างนะคะ โดยเราจะจับจีบ2ฝั่งด้านท้ายค่ะ ทำในลักษณะแบบนี้นะคะ จับจีบเข้าไปค่ะ แบบนี้เลย อีกด้านก็ทำเช่นเดียวกันนะคะ เรียบร้อยเราก็จะทำการแม็กค่ะ เมื่อแม็กเรียบร้อยนะคะ เราจะทำการตัดปลายชิ้นงานค่ะ และก็นำมาใช้งานได้เลยค่ะ ก็นำกลีบที่เราได้มานะคะ ทำการติดลงไปในกระทงโดยสับหว่างกันค่ะ ที่เราเว้นช่องไฟไว้นะคะ เมื่อติดชั้นที่1เรียบร้อยลักษณะงานออกมาประมาณนี้นะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะทำการติดในชั้นที่2กันต่อไปค่ะ โดยเราจะติดสับหว่างกันนะคะ ตามภาพเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ หน้าตาประมาณนี้จากนั้นนะคะ เราก็ไปทำการตกแต่งดอกไม้ธูปเทียนตามที่เราต้องการได้เลยค่ะ สุขสันต์วันลอยกระทงนะคะ